อ่าครับ ในหัวข้อนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการติดตั้งกลุ่มเอกสารนะครับ วิธีการตั้งกลุ่มเอกสารให้ไปที่ข้อมูลบริษัทตรงนี้นะครับ เอาใหม่นะ ตรงนี้นะครับเลือกข้อมูลบริษัท เลือกข้อมูลกิจการนะครับ แล้วก็เลือกที่กลุ่มของเอกสารนี่นะครับ กลุ่มเอกสารจะมีเอาไว้เพื่อประโยชน์อะไร ในโปรแกรมเนี่ยจะมีการกำหนดเอกสารเนี่ยขึ้นมาเป็น default ก่อนว่าเป็นเอกสารทั่วไปนะครับ เอ่อเอกสารกลุ่มอื่นๆ บางกิจการจะมีการควบคุมอาทิเช่น เอกสารกลุ่ม ไอ เอส โอ นะครับกลุ่มที่มีการคุมคุณภาพนะครับ หรือเอกสารกลุ่มที่มี ความเฉพาะใช้งานกับเฉพาะแผนกโน้นแผนกนี้เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงกลุ่มของเอกสารตัวนี้ก็จะมาใช้ในการควบคุมในเลเวลของตัวระดับ transaction เอกสารนะครับ อ่าโอเค หลังจากที่เราเข้ามาตรงกลุ่มนี้นะครับ โปรแกรมเนี่ยจะมี default กลุ่ม ศูนย์หนึ่ง ก็คือเป็นเอกสารทั่วไปขึ้นมาให้อันหนึ่งอยู่แล้วนะครับ เราสามารถเพิ่มข้อมูลได้โดยการกดที่เพิ่มข้อมูลนะครับ เราจะเพิ่มอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่ม ศูนย์สอง นะครับ เป็นกลุ่มของเอกสาร ไอ เอส โอ นะฮะ เดี๋ยวจะเป็น ไอ เอส โอ Document นะครับ อ่าโอเค อันนี้คือเป็นการตั้งกลุ่มเอกสาร กลุ่มเอกสารจะมาถูกใช้ตอนไหน กลุ่มเอกสารจะมาถูกใช้ตอน ระดับของหน้าจอ เช่นเรามีการคีย์หน้าจอใบสั่งซื้อ หน้าจอใบสั่งขายนะครับ หน้าจอใบเสนอราคา หรือว่าหน้าจอใบ Payment Voucher ต่างๆนะครับ พวกนี้จะเข้าไปปรากฏเสมอ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้กลุ่มเอกสารตัวนี้นะครับ ในการคุม transaction ของหน้าจอได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับ